สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้ ยังไม่มีหนังมาลงนะครับ ไม่ได้ถ่ายหนังนะครับ ก็ พอดีว่าเห็นFacebook นะครับ มันขึ้น alert เตือนความทรงจำเก่าๆมานะครับ เมื่อสมัย 2 ปีที่แล้ว เกี่ยวกับ ไปล่าหนูมานะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาทำรีวิว อุปกรณ์ที่ผมใช้ล่าหนูนะครับ มาให้ดูกัน ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือ การเป็นนายพรานนะครับ การออกล่านะครับ สายล่านะครับ ก็ผมก็เป็นสายล่าคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ปีนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีหนูให้ล่าเลย เดินไปตรงไหนก็ไม่เจอร่องรอยหนูเลย ไม่เจอรูหนูเลยนะครับ ไม่ได้ล่าเลย อุปกรณ์ก็เลย ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็จะเอามารีวิวให้ดูกันว่าผมใช้อะไรบ้าง วิธีการล่าหนูของผมจะใช้ตอกนะครับ เขาเรียกว่าตอกสั่นหนูนะครับ สั่นเพื่อล่อให้มันออกมานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือที่ผมใช้ ประจำเลย นี่หักไปเส้นหนึ่งนะเนี่ย เส้นตอกหักไปเส้นหนึ่ง ตัวนี้คือตัวหมาเลยนะครับ น่าจะ100 กว่าศพได้นะครับ ตัวนี้ <laughs> ก็เนี่ยครับ ที่เห็นดำๆนี่ก็คือ ป้ายเลือดหนูมานะครับ เอาหมานนะครับ วิธีใช้ก็จะเป็นแบบสั่นนะครับ สั่นให้เกิดเสียงนะครับ แล้วหนูมันก็จะออกมานะครับ จะมาใกล้ๆเลยนะครับ ก็นี่ฮะ ทุกตัวนี่ ได้ตัวมาหมดแล้วนะครับ หมายถึงว่าเอาไปใช้งานนี่ก็ ใช้งานได้ผลจริงมานะครับ แต่ตัวนี้ที่ใช้บ่อยสุดเลยนะครับ ตอนนั้น อยู่กับผมมา 3 ปีแล้วนะ 4 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ ปีนี้ไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหนูให้ลองนะครับ ไม่มีหนูให้ล่าเลยนะครับ ปีนี้ ก็ได้ล่าแต่กบนะครับ <laughs> ได้ล่ากบได้หาปลานะครับ หว่านแห ส่วน อุปกรณ์ที่ใช้คู่กันนะครับ ก็จะเป็น เป็น ปืนนะครับ ขนาดสั้นๆนี่ก็ทำเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้บ่อยเหมือนกันครับเป็นตัวที่ใช้ ประจำเลย ไกง่ายๆครับทับบนนะครับ ทับบนนะครับ การเหนียวก็เนี่ยฮะ ก็เหนียวลูกดอกก็จะวิ่งออกนะครับ ทับบนธรรมดานะครับ เป็นไกง่ายๆแบบสูตรโบราณนะครับ ใช้สปริงในการดึง ตัวเหล็กทับบนเอาไว้นะครับ ขนาดประมาณสัก80 เซนนะครับตัวนี้ สะดวกมือดีครับตัวนี้เบาดีนะครับ ใช้ไม้จากเศษไม้ที่ มีอยู่ข้างๆบ้านเลยนะครับเก็บขึ้นมาทำนะครับ นี่ครับ ด้ามมันก็ต่อนะครับ นี่ครับ ลูกดอกก็เป็นไม้ไผ่นะครับต่อด้วย เป็นเหล็กนะครับเหล็กตัวนี้ใช้เป็น สีลวดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ง่ายๆใกล้ๆยิงใกล้ๆนะครับไม่ต้องใช้ปืนยาวนะครับถ้ายาวมาก มันมาใกล้มากมันจะยิงไม่ถนัดนะครับ นี่ตัวนี้คือ ที่ใช้ประจำนะครับแต่ก็ยังมีอีก2กระบอกนะครับที่ใช้อยู่ ก็ใช้ดีทั้งหมดแหละครับแต่ว่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้หลักๆเลย ก็อีกกระบอกหนึ่งจะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะยาวสัก ยาวกว่านิดนึงนะฮะสัก90นะครับ ตัวนี้ยาว90ไม่ถึงนะฮะประมาณ85ยาวกว่านิดเดียวครับ แต่ไกเป็นไกกล่องนะครับ ลูกเหล็กไกกล่อง จะเหนียวให้ดูฮะ นี่ครับ เวลาดันลงก็ นี่ครับ ก็ทำเองครับจาก เศษไม้ที่มีอยู่เนี่ยแหละครับ นี่ครับ อุตส่าห์ขึ้นยางไว้นะครับปีนี้อุตส่าห์ขึ้นยางไว้แต่ไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ล่าเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกัน ส่วนกระบอกที่2ส่วนกระบอกที่3จะเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับ รางอลูมิเนียมสีชา เป็นไกกล่องเหมือนกันครับ แต่เป็นตัวนี้เป็นไกเหล็กนะครับตัวเมื่อกี้เป็นไกสแตนเลส ตัวนี้เป็นไม้ท่อนเดียวนะครับไม่ได้ต่อด้ามนะครับไม่ได้ต่อด้าม เป็นไม้ท่อนเดียว เสาะร่องแล้วก็วางรางนะครับ ตัวนี้ก็ยาวประมาณ 80เหมือนกันครับ ลูกดอกที่ใช้จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นเหล็กก้าน ไอ้นะ อะไรวะเดี๋ยว อ๋อมุ้งครอบครับเป็นมุ้งครอบเป็นเหล็กสปริงนะครับ จะเข้าในรางพอดีเลยนะนี่ ประมาณ4 มิลครับ เพราะร่องรางนี่มัน5 มิลนะครับ ตัว ลูกดอกก็จะต้องเล็กกว่านิดนึงนะครับ4 มิล ก็หลักๆก็ใช้อยู่3กระบอกเนี่ยครับใช้ทุกกระบอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลักๆคือจะเป็น ใช้ติดมือเลยก็จะเป็นตัว สั้นนะครับทับบนง่ายๆเพราะว่าลูกดอกทำง่ายนะครับ ส่วนคลิป การยิงนะครับเดี๋ยว จะรวบรวมมาให้ดูนะครับอาจจะมีช็อตยิงอยู่แค่ไม่มากนะครับแต่ว่าช็อตได้ตัวนะ ก็มีเยอะอยู่เดี๋ยวเอาลงให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมครับ
เรียบร้อยครับ
หลักๆก็จะเป็นในปี 2018
เห็นแต่หางครับ
ไปหาปีใหม่ 2019 นะครับในช่วงประมาณนี้แหละครับเดือนนี้แหละครับเดือนธันวา
ยิงข้างไม้เลย ข้างรากไม้ โอเค
ในปีนั้นนะครับผม
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
หาได้เยอะจนแบบน็อกฟรีซไว้ไป
ใช้ได้อยู่ นี่
จัดเมนู
ตัวบุกเอฟครับ
สังสรรค์ปีใหม่กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ น็อกไว้เอาไป
เห็นแค่ไหนเรายิงแค่นั้นครับโดนเฉียวนิดเดียว
สังสรรค์ปีใหม่ปี 2019 ได้ไปตั้ง
โดนนิดเดียว
เอาไปตั้ง12ตัวนะครับ
ตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวมาชมกันแล้วครับ
ปลดนู้นครับ เริ่มเลย กลางกระบาลครับตัวนี้ ใส่แมวเลยครับ7-8 ขีดได้ครับตัวนี้ ใหญ่ครับ แต้มที่3ครับ เมื่อกี้ยิงผิดไปแล้วนะครับ แล้วก็สั่นต่ออีก แล้วกลับมาเข้าอีกทีครับคราวนี้ไม่เหลือครับ นี่ก็ไซส์แมวแล้วครับ ดูหางครับ ดูหางครับนี่ เทียบกับอะไรนี่ นิ้วก้อย นิ้วก้อยผมเกือบเล็กไปเลยครับนี่ ตัวบักเอฟครับ3 แต้มครับวันนี้ เดี๋ยวกลับแล้วครับ ตอกมันเปียกแล้ว มานๆครับวันนี้ ร้อยครับตัวนี้ ใส่แมว นู่นครับมาจากข้าวล้ม หมานอีกแล้วครับ เอามาหน่อยครับ ดูชัดๆกับหาง นี่ โอ้โหจะใหญ่กว่านิ้วก้อย โอ้เขานิดเดียวครับเก็บหนูก่อน เรียบร้อยครับ ร้อย เรียบร้อยครับ ขึ้นมาตรง นิ้วเท้าเลย ตัวนี้ ไม่ใหญ่มากครับ วัยรุ่นวัยรุ่น แต้มที่5ครับ น่าจะมีอีกไหมเนี่ย แต้มที่5ครับ อีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ปีนต้นข้าวมาเลย ตัวไม่ใหญ่ครับ ปีนต้นข้าวมาเลยตัวเล็ก ตัวลูกมัน จะมีตัวอื่นมาอีกไหม ต้องลองครับ นี่ครับ ทำเสร็จวันนี้ครับ มาเลย กับปืนครับ ปืนสั้น 80 เซน ทับบนธรรมดาครับ เราดูตัวต่อไปครับ แต้มที่3แล้วครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ยิงผิดไปแล้วครับทีหนึ่ง มาแล้วยิงผิด แล้วสั่นอีกครับมันกลับมาอีก ใหญ่ครับตัวนี้หาง เกือบจะใหญ่กว่านิ้วก้อยครับนี่ ใหญ่ครับตอกมันครับ จะกลับแล้วครับ ตอกเปียกแล้วนี่หมอกลงเยอะครับ3 แต้มก็โอเคแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ อยู่แล้ว ขึ้นมาดูตัว นี้ตัวใหญ่น่าดูครับ ยิงโดนตรงไหน โอ้โห ใส่แมวอีกแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้โห โดน ตัวใหญ่ครับ เข้าข้างคอ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ผลงานตอกเพชรฆาตแล้วครับ ตอกไม้ครับนี่ ได้ตัวอีกแล้วครับ ใส่แมวอีกแล้วครับตัวนี้ น่าจะ6 ขีด 7 ขีดได้อยู่ ใหญ่ครับ เก็บนวลครับ นี่ ตอกครับ เก็บนวลครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่มากครับ จะล้าง นี่อ่อนๆครับ ใช้ได้ครับ2 แต้มนะครับวันนี้ เราดูตัวต่อไปครับ แต้มที่3ครับ สั่นเมื่อกี้ครับวิ่งมาตามคันนาเลยครับโล่งๆเลย วิ่งตรงมาหาเลยครับ คันนาโล่งๆเลยครับ นี่ครับ เข่าคอครับ ใส่แมวอีกแล้วครับ ตัวนี้ เข่าคออย่างนี้หันกลับมากัดลูกดอกไม่ได้ครับ นี่ครับ ดอกหมาทำงานอีกแล้วครับ วิ่งตรงมาครับ คันนาโล่งๆนะครับวิ่งมาเลย วิ่งมา ตามไฟมา จ่อยิงตรงหน้าเลยครับ โอเคครับเก็บหนูกันครับแต้มที่3ครับ วันนี้ลมแรงมากครับ แต่ก็ยังได้ผล นี่ครับมาลองปืนใหม่มาด้วย รางอลูมิเนียมครับ ลูกเหล็ก2 แต้มแล้วครับ ลมแรงมากเลย แต่ก็ยังได้ตัวครับ ตัวแรก ไซส์กลางๆ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ ใหญ่มากตัวนี้ ลูกดอกเหล็กครับปักอยู่เลย มา2 ตัวครับยิงไม่ทัน แล้วก็ไม่เข้าอีกเลย ย้ายจุดครับ ลมแรงครับวันนี้ แรงมาก แต่ก็ได้ผล โอเคครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ จุดแรกก็ได้เลย ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ มาสองตัวครับ แต่ขึ้นลูกดอกไม่ทัน เลยไม่ได้ยิงครับแล้วก็ออกไปเลย แต้มแรกครับมาแล้วครับ เราดูตัวต่อไปครับสองครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ มองเห็นแค่ข้างตัวนิดเดียวครับ ต้องยิงก่อน กูไม่ได้ยิง ใหญ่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  ใส่แมวครับ จัดการหนูก่อนครับ ปากข้าวร้างครับ ดูเป็นหนูอะไร โอ้หนู ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ น่าจะเป็นหนู พุกเล็กครับหนูพุกเล็ก จัดการหนูกันครับ หนูป่าอ้อยครับ ตัวใหญ่ก็มาครับแต่ว่า ยิงไม่ทัน ยิงผิดวิธีหนึ่ง ใส่กลางๆครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้เขี้ยวมากครับ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งเร็วไม่ยอมอยู่นิ่ง ก็เลยใช้วิธีเปิดเสียงเอาครับ เปิดเสียงล่อ แต่ก็ยังไม่ยอมเข้าแต่ว่าโผล่ออกมาให้เห็น ก็เลยยิงเอาครับ นี่ครับ เห็นปลายจมูกนิดเดียวก็ยิงแค่นี้แหละ ปลายจมูกเลยครับ แต้มครับ ใหญ่ๆเลยครับตัวนี้หนูป่าอ้อยครับ ไม่ยอมเข้าตอก เข้าแล้วแหละแต่ไม่ยอมอยู่นิ่งครับตื่นมากเดินหงายครับวันนี้ สว่างโร่เลย แต่ก็ได้แต้มครับผม ต้องมีวิธีพลิกแพลงเอาบ้าง จุดนี้2ตัวนะครับ ตัวหนึ่ง ต้องเหยียบไว้มันจะกัดไม้หัก นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ ส่วนตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ยกไม่ได้ครับขอจัดการหนูก่อน ใหญ่ครับตัวนี้ จะกัดลูกดอกแล้วครับขอจัดการหนูก่อนครับ หนึ่งแต้มครับ กลางหัวเลยครับ เห็นมันเดินอ้อมมาทางนู้นครับเดินอ้อมมาแล้วก็ วิ่งมา ร่องรอย เลือดสาด แต้มบิ๊กๆครับ กับหนูป่าอ้อย แต้มที่สองนะครับ นี่ครับโผล่มาจากรูนี้นะครับ ยิงเข้า หูเลยครับ เข้าหู แต้มที่สองครับ ไซส์เดียวกันเลย หนูป่าอ้อยครับผม หนูใหญ่ครับ <laughs> มีลูกหมาอยู่นี่สองตัว หมาไข่อะ ฮะ ในแม่เอง ในแม่หนู น่ารักนะ แม่หนูอยู่ไหน